สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะฮะกับผมหมอ สวัสดีครับ วันนี้เจอกันกับผมหมอกฤษณ์ Surely กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับคลิปทำนายดวงประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเริ่มต้นคำทำนายตั้งแต่วันนี้ก็คือวันที่ สิบสอง ตุลาคมเป็นต้นไปนะครับ สิ้นสุดที่ สิบหก ตุลาคมนี้เท่านั้น ไม่ได้มีผลต่ออดีตที่ผ่านมาหรืออนาคตที่นอกเหนือจากวันที่ สิบหก นี้ไปแล้วนะครับ ในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาให้กับราศีมหาเฮงอันดับที่ สองทับหนึ่ง ส่วนว่าจะเป็นราศีอะไรเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากัน ก่อนอื่นฝากไว้นิดนึงนะครับ ช่องทางการติดต่อดูดวงชะตากับผมหมอกฤษณ์ Surely ยังคงเหมือนเดิมครับ ทั้งเบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ แฟนเพจ Facebook สนอกสนใจที่อยากจะตรวจเช็คดวงชะตากับผมแบบ Exclusive ก็ทักทายพูดคุยกันเข้ามาได้เลยนะครับและราศีที่ผมกำลังพูดถึงอยู่ณขณะนี้ก็คือราศีกุม หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึงวันที่ สิบสอง มีนาคม ราศีนี้จัดอยู่ในกลุ่มอันดับที่ สองทับหนึ่งนะครับ จะขึ้นมาเป็นอันดับที่สองเลยก็ดูกระไรอยู่ แต่ก็ต้องบอกว่าเป็นราศีที่มีโอกาสดีๆในเรื่องของโชคลาภทางการเงิน ส่วนเรื่องของการงานเนี่ยผมอาจจะไม่พูดถึงนะครับ เพราะว่าเนี่ยก็ใกล้เวลาที่จะถึงวันที่ สิบหก แล้วก็เลยกลายเป็นว่าขอไปพูดถึงเรื่องของโชคลาภการเงิน แล้วก็บุญเสริมดวงชะตาเป็นหลักก็แล้วกันนะครับ แต่ถ้าเอาเป็นแบบสังเขปเรื่องของการงานอยากจะทราบนิดนึงของคนราศีกุมเดือนนี้เป็นอย่างไรก็ต้องเรียนว่าหนักและเหนื่อยพอสมควร เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องกายใจประสานเป็นหนึ่ง แล้วที่สำคัญที่สุดเนี่ยคุณจะได้รับผิดชอบงานใหญ่ แต่งานนั้นเนี่ยคุณจะเป็นแม่งาน หากคนในทีมของคุณเนี่ยทำงานผิดหรือพลาดมา ผู้หลักผู้ใหญ่จะมาลงที่คุณ พูดง่ายๆว่าฟ้าจะผ่าที่คุณเองนะครับ คุณจะรู้สึกอึดอัดแล้วก็หนักและเหนื่อยกับงานตรงนี้มาก แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามถ้างานนั้นสำเร็จแล้วเนี่ยนะครับ คุณจะดื่มด่ำกับมันได้อย่างมีความสุข แต่ถามว่าผลงานที่ได้เป็นอย่างไรเสมอตัวครับ ไม่เสร็จเนี่ยโดนชัวร์ แต่ถ้าเสร็จมาแล้วทุกอย่างมันต้องทำตามหน้าที่ ลักษณะเป็นแบบนี้ก็เลยกลายเป็นว่าหนักและเหนื่อยพอสมควร กายใจต้องประสานเป็นหนึ่ง จึงจะสามารถผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ไปได้ ใครที่ทำงานบริษัทห้างร้านทั่วๆไปแล้วอยากจะเปลี่ยนงานอยากจะย้ายงาน บอกได้เลยว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณมีโอกาสในการที่จะเปลี่ยนงานย้ายงาน แต่ยังไม่ใช่ช่วงเวลาดีที่คุณจะได้งานที่ถูกใจ มีโอกาสเปลี่ยนได้แต่ไม่ได้งานที่ถูกใจ ในกรณีถ้าอยากจะเปลี่ยนงานผมมองว่าในปีนี้นะครับ ขอข้ามไปนิดหนึ่ง มองว่าปีนี้อาจจะรอดูไปก่อน บางครั้งเราอาจจะลองไปเริ่มต้นใหม่ในปี หกห้า จะดีกว่าปีนี้ครับ เพราะปีนี้เป็นปีที่การงานคนราศีกุมมีเรื่องให้คิดหลายๆอย่าง บางครั้งเราอาจจะไม่สามารถ control หรือติดตามหรือว่าทำอะไรที่ใจอยากทำได้นะครับ จะดีหน่อยก็ตรงคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกเครื่องจักรเครื่องยนต์หรืองานช่างฝีมือ หรือคนที่มีไหวพริบปฏิภาณหรือใช้ความสามารถพิเศษของตัวเองมาประกอบเป็นอาชีพเช่นงานด้านช่างอย่างนี้นะครับ วิศวกรออกแบบโครงสร้างอะไรต่างๆ อันนี้ถือว่าไปได้สวย หรือแม้กระทั่งคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกรถยนต์ หรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเคลื่อนที่ไปไปมาๆ อันนี้ถือว่าใช้ได้อยู่ แต่ก็ต้องเป็นแบบพวกหนักๆหน่อย พวกอุตสาหกรรมหนักๆ อันนี้ไปไหว แต่ไม่เหมาะกับคนที่ทำงานทุกออฟฟิศห้างร้านหรือว่าทำงานแบบอยู่กับเอกสารหรืออะไรต่างๆเหล่านี้อาจจะไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่ในการที่จะเปลี่ยนงานเป็นแบบนี้นะครับเรื่องงานเอาพอเท่านี้ก็พอนะครับเพราะว่าใกล้จะถึงวันที่สิบหกอยู่แล้วนะครับ คราวนี้เรามาต่อกันในเรื่องของโชคลาภการเงินอันนี้ผมจะรวมกันไปเลยนะครับแต่ก่อนอื่นที่จะไปเข้าถึงเรื่องของโชคลาภการเงินเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าในช่วงวันที่สิบหกตุลาคมเนี่ย ชาวราศีกุมเนี่ยนะครับมีทิศทางนำโชคเป็นแบบไหนบ้างนะครับและบุญเสริมดวงชะตาคืออย่างไรสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ควรไปกราบสักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลคือตรงไหนอย่างไรเดี๋ยวผมต่อไปผมจะพูดแบบนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับอ่ะเรามาว่ากันว่าทิศที่เป็นมงคลของคนราศี กุมในรอบปักนี้คือทิศตะวันออกและทางทิศตะวันตกสีที่เป็นสีนำโชคของคนราศีกุมคือสีแดงสีขาวสีฟ้าสามสีนี้จะเป็นสีอันเป็นมงคลเวลาใส่ไปซื้อโน่นซื้อนี่หรือไปติดต่อธุรกรรมทางการเงินมักจะได้รับโอกาสประสบความสำเร็จเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเป็นไปในทางที่ดีเป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นบุญเพื่อที่จะเสริมดวงชะตาให้ตัวเองโดดเด่นในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงินในเรื่องของโชคลาภคนราศีกุมให้ทำบุญเสริมดวงชะตาด้วยการหนึ่งก็คือ ทำบุญบริจาคปัจจัยให้กับโรงพยาบาลต่างๆที่เขาขาดแคลนอุปกรณ์เครื่องมือแพทย์นะครับหรือทำบุญช่วยเหลือเด็กกำพร้าเด็กพิการมูลนิธิแม่และเด็กก็ได้เช่นเดียวกัน ถ้าเป็นทางศาสนาก็ได้แก่การถวายสังฆทานพวกข้าวสารอาหารแห้งต่างๆรวมถึงการสร้างบุญร่วมกันสร้างพระประธานก็ได้หรือบริจาคทองคำบริจาคทองเหลืองหรืออะไรก็ตามทองสำริดอะไรก็ตามนะครับเพื่อหล่อพระประธานเหล่านี้คนราศีกุมควรทำในรอบปักนี้ถ้ายังทำทันนะครับหรือจะถวายพวกตู้พระไตรปิฎกหรือว่าธรรมาสน์ก็สุดแท้แต่ว่าคนราศีกุมเนี่ย ชอบทางไหนอยากทำแบบไหนอยากทำอะไรหรือว่ามีบุญแบบไหนให้เราได้ทำคนราศีกุมสามารถทำได้เลยบุญแบบนี้จะส่งผลดลบันดาลในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภของชาวราศีกุมในรอบปักนี้ให้โดดเด่นแล้วก็มีโอกาสประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นขณะเดียวกันเนี่ยนะครับเวลาเราทำบุญสุนทานแล้วเนี่ยผมจะเรียนอยู่ตลอดเวลาว่าให้มีความเลื่อมใสและก็ศรัทธาจงตั้งมั่นในบุญที่เราทำเพราะสิ่งที่เราได้แน่ๆก็คือบุญกุศลที่จะตามติดเราไปในภพใหม่ชาติหน้าที่สำคัญที่สุดคนเราทุกคนก็ต้องมีจิตใจที่อบอ้อมอารีพร้อมที่จะช่วยเหลือเกื้อหนุนคนที่เขาด้อยโอกาสกว่าอันเนี้ยมันจะกลายเป็นจุดเด่นที่ทำให้เรื่องของโชคลาภการเงินไหลมาหาคนที่มีจิตใจแบบนี้จิตใจที่เป็นกุศลจิตใจที่มีแต่ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไม่อิจฉาริษยาใครเหล่านี้จะเป็นที่รักใคร่ของทั้งเทวดาและมนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลาย เทพเทวดารักมักจะดลบันดาลให้คุณประสบความสำเร็จแม้นคุณไม่อยากได้เขาก็ยินดีที่จะยัดเยียดให้แต่ถ้าเรามีจิตใจที่ด้อยกว่าหรือว่าต่ำกว่าเป็นอกุศลกรรม แล้วอยากมีโชคมีลาภเขามีแต่จะผลักไสไล่ส่งให้เราพบกับความวิบัติเพราะฉะนั้นคนเราทุกคนต้องมีจิตใจที่ตั้งมั่นสูงส่งมีศีลห้าเป็นศีลที่จะหล่อเลี้ยงชีวิตเรานะครับและที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับจิตใจต้องอบอ้อมอารีด้วยช่วยเหลือเกื้อหนุนคนอื่นเขาให้ทำแบบนี้รับรองได้เลยว่าโชคลาภมีมาหาคุณแน่นอนนะครับเมื่อเราทำบุญเรียบร้อยสิ่งที่จะต้องคู่ขนานไปกับการทำบุญก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรแก่การกราบสักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลในรอบปักนี้ชาวราศีกุมเองก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรเข้าไปกราบสักการะบูชาเพื่อเสริมโชคลาภสิริมงคลให้ตัวเราเองและคนใกล้ๆตัวหรือคนในครอบครัวทั้งแคล้วคลาดปลอดภัยจากอุบัติเหตุเพศภัยต่างๆในรอบปักนี้มีอยู่อย่างนี้นะครับก็คือหนึ่งเราขอสามารถ เข้าไปกราบขอพรจากองค์พ่อปู่พญานาคตามสถานที่ต่างๆได้เลยนะครับหากแม้นเขาเปิดหรือไปได้เช่นว่าคำชะโนดก็ได้นะครับหรือจะเป็นแถวหนองคายนะครับมุกดาหารเหล่านี้ใครที่อยู่ใกล้ตรงไหนก็แวะเข้าไปกราบสักการะบูชาองค์พ่อปู่ศรีสุโธหรือพญานันตนาคราชได้เลยนะครับหรือจะเป็นที่พ่อปู่อือลือก็ได้เช่นเดียวกันนะครับและก็อีกที่หนึ่งก็คือแวะเข้าไปกราบสักการะองค์หลวงพ่อโตที่วัดม่วงอ่างทองนะครับหรือจะเป็นเก่าแก่ที่ใกล้ๆกรุงเทพเช่นอยุธยาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับอย่างว่าอยุธยาเนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกันหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นวัดพนัญเชิงวัดใหญ่ชัยมงคลวัดพุทธไทยสวรรค์วัดชัยวัฒนารามวัดพระศรีสันเพชรวัดมงคลบพิตรแล้วก็อีกหลายๆวัดนะครับที่อยู่ในอยุธยาใครที่เกิดราศีกุมแล้วหากแม้มีโอกาสผ่านเข้าไปแถบโน้นก็แวะเข้าไปกราบสักการะบูชาได้เลยแต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้อยู่แถบนี้เราอยู่ไกลอยู่ทางภาคตะวันออกหรืออยู่ทางทิศตะวันตกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงไหนที่เราไปได้ใกล้บ้านเราหรือเดินทางสะดวกก็แวะเข้าไปกราบสักการะบูชาได้เลยอย่างที่ตะวันออกก็วัดสัตหีบชลบุรีหรือจะเป็นวัดเขาชีจันทร์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับคนราศีกุมเนี่ยแวะเข้าไปกราบสักการะบูชาแล้วเนี่ยมักจะดลบันดาลส่งผลในเรื่องของโชคลาภทางการเงินในงวดวันที่สิบหกตุลาคมนี้นะครับหลังจากที่เราไปทำบุญเรียบร้อยสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรียบร้อยแล้วคราวนี้ก็มาถึงช่วงเวลาของการที่จะเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ว่าควรจะเสี่ยงโชคแบบไหนอะไรยังไงสถานที่เนี่ยตรงไหนที่เหมาะกับคนที่เกิดราศีกุมในรอบปักนี้นะครับก่อนอื่นเรามาพูดกันในเรื่องของคนที่เป็นดาวคู่มิตรก่อนนะครับดาวคู่มิตรของคนราศีกุมรอบปักนี้ก็คือผู้หญิงผิวขาวอวบท้วมนะครับอายุไม่เกินสี่สิบปีคนคนนี้เนี่ยจะมาจากทางทิศตะวันตกแผงเขาอาจจะอยู่ทางทิศตะวันตกหรือเดินทางมาจากทางทิศตะวันตกก็ได้ ถ้าหากเรามีโทรศัพท์ ไอ โอ เอส เนี่ยนะครับเราก็กางแผนที่ขึ้นมาได้เลยนะครับกางเข็มทิศขึ้นมาได้เลยและจะทราบว่าทิศตะวันตกอยู่ทางไหนเราก็สามารถเสี่ยงโชคกับผู้หญิงลักษณะแบบนี้ส่วนอีกคนนึงเนี่ยนะครับเป็นเด็กผิวขาวหน้าตาน่ารักอายุไม่เกินสิบห้าปีจะเป็นหญิงหรือชายก็ได้เขาจะมาจากทางทิศตะวันออกบางครั้งเราอาจจะให้บุตรหลานบริวารหยิบจับให้ก็ได้นะครับซึ่งเป็นลูกหลานเรานี่เองนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ คนราศีกุมเองเนี่ยสามารถที่จะเสี่ยงโชคได้จากความฝันที่เราฝันเกี่ยวพันกับเรื่องของยวดยานพาหนะหรือรถราที่เราใช้อยู่เป็นประจำหรือเราฝันเห็นบ้านเก่าฝันเห็นคนรักเก่าก็ได้ฝันเห็นพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายที่เสียชีวิตไปแล้วล้มหายตายจากไปแล้วเราฝันเห็นเขาเราสามารถเอามาแทงเป็นหวยได้โดยอาศัยเรื่องของอายุหรือว่าวันที่ที่เขาเสียเหล่านี้ก็จะสามารถเป็นเลขนำโชคให้กับคนราศีกุมได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้เป็นดาวคู่มิตรหรือคนที่ควรเสี่ยงเวลาซื้อก็ควรจะเน้นลักษณะแบบนี้นะครับสำหรับเวลาและวันที่เรามาว่ากันนะครับเวลาเนี่ยคนราศีกุมให้เน้นในช่วงเช้าก็คือเวลา เก้านาฬิกาสิบแปดนาทีและเวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีแต่ถ้าเป็นช่วงบ่ายจะมีอยู่ด้วยกันสองช่วงก็คือ สิบแปดนาฬิกาสิบเก้านาทีและ ยี่สิบนาฬิกาสิบเก้านาทีเช่นเดียวกันวันที่คนราศีกุมในงวดวันที่สิบหกตุลาคมก็คือ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า และ สิบหก คือสามารถซื้อได้ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปเลยแต่ควรจะเน้นในคนที่เป็นดาวคู่มิตรเวลาสถานที่ด้วยนะครับแล้วก็ทิศทางที่เป็นมงคลหรือรวมถึงสีสันที่ควรจะแต่งไปเวลาที่จะไปเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่นะครับ คราวนี้มาว่ากันในเรื่องของเลขนำโชคหากแม้นใครที่เกิดราศีกุมแล้วไม่มีเลขนำโชคอยากจะดูว่าผมจะให้เลขอะไรไปเลขนำโชคของคนราศีกุมงวดวันที่สิบหกตุลาคมมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่ตัวนะครับมีอย่างนี้เลขแปดเลขเก้าเลขหนึ่งแล้วก็เลขศูนย์นะครับสถานที่ของการเสี่ยงโชคที่เหมาะสมกับคนราศีกุมในงวดวันที่สิบหกตุลาคมคือหนึ่งหน้าโรงพยาบาลเด็กหรือหน้าโรงเรียนอนุบาลสองหน้าโชว์รูมรถหรือแหล่งท่องเที่ยวตามโบราณสถานต่างๆแหล่งโบราณคดีทางประวัติศาสตร์หรือจะเป็นริมน้ำริมทะเลแหล่งพักรถหรือจุดพักรถต่างๆที่เราเดินทางไปท่องเที่ยวเราสามารถที่จะซื้อหรือเสี่ยงโชคได้แต่ควรจะเน้นในเรื่องของคนขายทิศทางแล้วก็วันเวลาตรงนี้ด้วยจะ เป็นโอกาสดีๆในการที่จะเสี่ยงโชคแล้วมักจะไม่ค่อยพลาดบางทีอาจจะถูกสามตัวหน้าสามตัวท้ายหรือสองตัวล่างอะไรประมาณนี้บางครั้งเลขตรงนี้เราซื้อตรงนี้เราคิดตรงนี้เราได้เจอเลขตรงนี้เราอาจจะไปซื้อหวยใต้ดินในวันที่สิบหกก็ได้ใครจะไปทราบใช่ไหมครับลักษณะของคนราศีกุมเนี่ยดวงวันที่สิบหกเนี่ยจะออกมาในรูปแบบนี้นะครับสำหรับใครที่เกิดราศีกุมแล้วอยากจะตรวจเช็คดวงชะตากับผมแบบ Exclusive แบบละเอียดตัวต่อตัวคือดวงของเราโดยเฉพาะก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะครับเอาละครับนี่คือดวงของคนที่เกิดในราศีกุมมหาเฮงอันดับที่ สองทับหนึ่ง ประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับผมหมอกฤษณ์ Surely สำหรับคลิปนี้ก็คงจะขอยุติลงปลงไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่กับราศีถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปแล้วมีความสุขมากๆสวัสดีครับ